สวัสดีครับ มาดูข้าวใต้น้ำนะครับ เคยมีคำถามว่า ทำข้าวใต้น้ำแล้วปล่อยน้ำแห้งได้ไหมสำหรับผมก็คือได้นะครับ หลังจากที่ข้าวอายุ ยี่สิบ วันแล้วครับ เราก็ใส่ปุ๋ยหนแรกเลย เต็มที่ก็คือ ยี่สิบห้า วันอยู่ไปอยู่ระดับนี้นะครับ แต่ถ้าฝนมันตก ยี่สิบห้า ยี่สิบ วันไม่ได้ ยี่สิบห้า วันไม่ได้ก็ใส่ที่ หนึ่ง เดือน คือสูงสุดและเวลาหดปุ๋ยรอบแรกนะครับ ช้าสุดแล้ว เราก็ใส่อยู่ที่ หนึ่ง เดือน แล้วก็บวกไปอีก สิบห้า วันครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ถ้าใส่ที่ ยี่สิบ วัน บวกไปอีก ยี่สิบ วันก็คือเป็น สี่สิบ วัน เรารักษาระดับน้ำไว้ ให้ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าฝนตกมากเราก็ผ่อนระดับเอาแต่อย่าว่าปล่อยแห้ง เพราะว่าถ้าปล่อยแห้งนะครับ มันจะพาเนื้อปุ๋ย มันจะพาเนื้อปุ๋ย ทิ้งไปครับ จะใช้ปุ๋ยได้ไม่เต็มที่ เราก็รักษาระดับน้ำไว้ก่อน คือถ้ามันสูงเราก็ลดระดับเอา ค่อยๆปล่อยออกครับ ปล่อยออกไปเรื่อยๆ หลังจาก สี่สิบ วันแล้ว ถ้าเราต้องการให้แห้งนะครับ เราก็ผมให้ไปปล่อยที่ สี่สิบห้า วันเลย ปล่อยที่ สี่สิบห้า วันเลย คือหมายความว่า เราปล่อยให้แห้งออกไปเลยครับ ปล่อยทิ้งทั้งหมดเลย ได้หรือว่าบางคนจะปล่อยที่ สี่สิบ วันก็ได้ครับ ปล่อยให้แห้งไปทั้งหมดเลยที่ สี่สิบ วัน พอ สี่สิบห้า วันหรือ สี่สิบเจ็ด วันเราจะใส่ปุ๋ยหนสองใช่ไหมครับ เราก็เติมน้ำเข้ามาได้เลย และระยะเวลาที่ปล่อยน้ำทิ้งได้นะครับ แล้วให้ดินแห้งแบบเนี้ย ไม่ควรเกิน เจ็ด วันครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าแห้งแห้งแข็งนะครับ คือเนี่ยมือยังกดยุบนะครับ เนี่ยครับยังเละบางที่ยังเป็น ยังเละๆอยู่ครับที่เป็นแอ่งอะ แต่เราปล่อยออกไปเพื่อให้ดินมันได้อากาศครับ แล้วก็ ลดการระบาดของเพลี้ย ตอนนี้ก็มีข่าวออกแถวอ่างทอง แถวอ่างทองสุพรรณชัยนาทก็เป็นเพลี้ยกันแล้วนะครับ แต่ผมอยู่กำแพงผมไม่ไม่มี มีตัวมีคราบไหลออกจากน้ำครับ แต่ว่าผมไม่เป็น เพราะว่าผมใช้ระบบนี้ปล่อยน้ำแห้ง หลังจาก สี่สิบห้า วันหรือ ห้าสิบ วัน เราจะใส่ปุ๋ยหนสองเราก็สูบน้ำใส่ปกติครับ แล้วก็รักษาระดับน้ำไว้ บางคนบอกว่าปล่อยแห้งไปแล้ว อ่าปล่อยแห้งไปที่ สิบถึงสิบห้า วันก็ได้ข้าวดีดขึ้นก็ไม่เป็นไร ถูกครับไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าไปช่วงข้าวเราแก่ ข้าวเราแก่เกี่ยวได้แล้วข้าวดีด ลำต้นยังเขียวใบยังเขียว แล้วก็บางทีจะเป็นท้องใช่ไหมครับ ข้าวเริ่มท้องปลายรวงออกมา มีเม็ดเขียวเป็นน้ำนม ถ้าเราเกี่ยวเข้าไปมันติดเข้าไป ข้าวเราก็จะเป็นข้าวติดเขียวไปครับ มันก็จะเสียราคา ฉะนั้นไอ้ ที่ผมทำก็คืออยู่ประมาณนี้ครับ ใส่ปุ๋ยที่ยี่สิบ สี่สิบวันก็ระบายน้ำออกให้แห้งเลย แล้วก็สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดวันจะใส่ปุ๋ยหนสองก็ใส่น้ำอย่างเก่าครับ แต่ถ้ายืดออกไปอีก ถ้าเราไปใส่ที่สามสิบวัน ระยะเวลามันก็จะไปที่สี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันเราก็ปล่อยแห้งเลย พอห้าสิบวันเราก็สูบน้ำใส่ แล้วก็หว่านปุ๋ยรอบสองครับ คือถ้าปล่อยถ้าปล่อยช้าระยะเวลาแห้งมันก็จะน้อยครับ แต่ถ้าเราปล่อยไวสักหน่อยนึง ระยะแห้งมันก็จะมากนิดนึง ระยะเวลาที่ปล่อยน้ำแห้งได้ไม่เกินเจ็ดวันครับ ห้าวันถึงเจ็ดวัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แห้งไม่ทั่วหรอกครับ ตามที่ต่ำๆก็ไม่แห้ง แต่ที่แถบตรงไหนที่นั่นหน่อยมันก็แห้งครับ เห็นไหมครับ ข้าว ข้าวมันอันยาผักบุ้งครับ อันยาเก็บผักบุ้งผักบอดก็จะเหลืองๆหน่อย แต่ความสูงถือว่าได้แล้วครับ ความสูงอยู่ที่ระดับเลยหัวเข่าครับ ออกรวงก็ ประมาณเอว ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า ข้าวใต้น้ำน้ำมีข้าวดีดปล่อยน้ำแห้งได้ไหมได้ครับ แต่อย่าให้เกินเจ็ดวัน ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ